ครับสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Repair ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือเครื่องจัมป์สตาร์ทของเรานะครับ ที่แกะออกมาจากคลิปที่แล้วเนี่ย อ่า บังเอิญตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันเสียนะครับผม ซึ่งมันไม่มีอะไรทั้งชุดนะครับ เปลี่ยน ผมก็เลยทำการนะครับ อ่า แปลงไฟนะครับผม ให้เป็นออกมา ห้าโวลต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมทำจัมป์สายนะครับ ให้แสดงโชว์ที่หน้าจอแบบนี้นะฮะ อ่า กระแสไฟนะครับ ไม่แสดงโชว์หน้าจอ เราจะทำการจัมป์หากระแสไฟตัวที่แสดงโชว์หน้าจอนะครับ ก็จัมป์เข้าไปตรงที่ อ่า เป็นพวก มอสเฟต นะครับ คล้ายๆตัว มอสเฟต นะ นี่นะฮะ จัมป์ไปที่ขาหนึ่ง ขาใดขาหนึ่งนะครับ มันก็แสดงขึ้นมานะครับ แบบนี้ อ่า ต่อไปความต้องการก็คือ ตัวนี้เนี่ยมันมีทั้ง power bank ตัวชาร์จนะครับ มันต้องมีที่เสียบสำหรับมือถือหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ห้า โวลต์ ผมจะใช้ IC Regulator นะครับ เบอร์ เจ็ดแปด อ่า ศูนย์หก นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าตัวมันเล็กมากนะครับ <laughs> ก็มันออก หก โวลต์นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองวัดให้ดูนะครับว่ามันออกเท่าไหร่อ่า ดูที่มิเตอร์นะครับผม อ่า ห้าจุดเก้าสาม โวลต์นะครับ ใช้ตัวต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ ใช้เบอร์ เจ็ดแปดศูนย์ห้า ไม่ได้นะครับ ผมลองดูแล้วนะครับ มันมา สี่โวลต์ เก้าจุด อ่ะ สี่โวลต์จุดเก้าเจ็ด นะครับ ไม่สามารถที่จะชาร์จไฟได้นะครับ ไฟมันไม่เข้า ไม่ใช่ว่าไม่เข้านะครับ แรงดันไฟมันไม่พอนะครับ ที่จะทำให้ไฟเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ขึ้นได้นะครับ อ่ะ ต่อไป วิธีการต่อนะครับ ขาแรกเนี่ย หรือว่าทุกคนจะไปดูแพทเทิร์นที่ตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ ขาแรกเนี่ยจะเป็นไฟขั้วบวกของฝั่งแบตเตอรี่ อ่า สามารถรับได้ถึง อ่า สามสิบห้า โวลต์นะครับ ตั้งแต่ สิบ โวลต์ขึ้นไปถึง สามสิบห้า โวลต์นะครับ นี่นะฮะ หรือว่าน้อยกว่า สิบ โวลต์ก็น่าจะได้นะ แล้วขากลางก็คือสายขั้วลบนะครับ หรือขา Ground นะครับ ขา output คือตัวนี้นะครับผม ขาที่สามนะครับ ขา output จะออกอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสาม โวลต์นะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับผม นี่นะฮะ โอเค เราจะเอาสายชาร์จของเรานะครับ จิ้มเข้าตูดโทรศัพท์เพื่อทดลองนะครับ ว่าไฟเขาเข้าไหม อ่าเข้านะครับผมตอนนี้เจ็ดสิบหกโวลต์นะฮะ เมื่อมีการชาร์จเนี่ย จะเกิดการ อ่า เกิดกระแสไฟตกค่อมนะครับเราต้องใส่พวก capacitor นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะร้อนมากนะครับต้องมีพวก heat sink นะครับจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่ต้องมี heat sink นะครับผมจะไม่ใส่พวก capacitor ก็ได้แต่ต้องมี heat sink นะครับสำคัญนะครับ อ่าผมจะทำการ อ่าเอาตัวนี้วางทับนะครับเพราะว่า ตัวของกระเบื้องของผมเนี่ยมันเย็นนะครับ เขาจะช่วยระบายความร้อนจาก IC ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า กระแสไฟขึ้นไหมนะครับ อ่ะตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยว อ่ามันตัวเล็กนะครับไม่เห็นนะนี่นะฮะท่านผู้ชม อ่ามันใช้ได้จริงๆนะครับผม อ่ามันใช้ได้จริงๆนะครับ